สวัสดี
อาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์วันนี้เสนอตอนค่ะ
ร่างทรงเนี่ยควรสวดมนต์สร้างบารมีนะเพื่อเตรียมช่วยคนในปีหกห้าถึงหกเจ็ดนะ บางทีผมพูดในเวลาเนี้ยบางทีคนก็หาว่าผมบ้ามั่งเพี้ยนมั่งอะไรเงี้ยนะแต่ผมก็อยากจะบอกผมก็อยากจะบอกทุกอย่างต่อเนื่องนะวันนี้ผมก็อยากจะเล่าเรื่อง เป็นนิทานแล้วกันนะให้คนคิดตามนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายามตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายามเอติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายามปัทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พระมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาธานามาอาอุเมกาโม ปิโย เทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตมัง ปิ ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง
ปีนินทริยังนามามิหัง โอ
โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
มนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
เทติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนมหา
โอมสีคเนสาย นะมหัง โอมสีคเนสาย
โอมสีคเนสายนมหา
นะมหังโอมสีคเนสาย
โอมสีคเนสายนมหา
นะมหา โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม โตติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม
ทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม
ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม
ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม
เอติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจา
ปัทวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจา
มหาเทวาคามามิหัง
มหาเทวาคามามิหัง
โอม จ
เจีมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะ
มาตากีทุรคาการิปิยังมะมะ เตติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการิปิยังมะมะ
ทุติยัมปิ เจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะ ตาติยัมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมะมะ
ตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการิปิยังมะมะ โอ
ต
มอ่ะนะ ตาติยามปิฮะ
ตติยมปีพูดพูดไปแล้วยัง
พูดไปแล้วจานโอกำลังเพลินอยู่บางทีเนี่ยเราจับมือถือเนี่ยมันทำให้เราเพลินมันลืมไปไง
อืม
อ่ะมาครับนะก็มาเล่าถึงเรื่องว่าทำไมเราต้องมาสร้างบารมีในเวลาที่ มีโควิดมีอะไรเพราะหลังจากโควิดนี้จะเป็นของจริง
อืมจะบอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้อ่ะท็อปบอกว่าท็อปจะเล่านิทานให้ฟังโอ้ก็ตกใจนิดนึงว่า จริงๆแล้วนิทานนั้นมันจะเป็นจริงเนี่ยเรื่องจริงในอนาคตนะคะ
อืมนะนิทานเนี่ยเขาเรียกว่าเขาคล้ายๆกับนิทานชาดก นิทานชาดกเนี่ยก็คือนิทานชีวิตจริงที่เกิดขึ้น แล้วแต่คนตีความออก คนชอบตีความว่านิทานชาดกมีจริงหรือไม่มีจริงนั้นพุทธเจ้าเป็นผู้กล่าวนะแต่นิทานนี้เป็นนิทานกึ่งพุทธกาลนะอานนทะดูก่อนอานนท์ว่าก่อนกึ่งพุทธกาลว่าร้ายแรงแล้วนะในวิหารเชตวันมีบันทึกไว้ก่อนกึ่งพุทธกาลว่าร้ายแรงแล้ว ก็ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับหลังกึ่งพุทธกาล ท่านก็เล่าว่าฝนเหล็กจะตกจากอากาศนะมหาอำนาจจะเอาระเบิดใส่ท้องปลาเผาผลาญพินาศนะในที่นี้ก็หมายถึงว่านับตั้งแต่ปีหกห้ากลางปีขึ้นไปผมเล่าเป็นนิทานเฉยๆนะถ้าไม่มีใครคิดอะไรมากเออฝนเหล็กจะตกจากอากาศฝนเหล็กก็คือนิวเคลียร์นะ
ฝน
จะอ่าจะเผาผลาญพินาศนะ ปลา มหาอำนาจจะเอาระเบิดใส่ท้องปลาปลาในที่นี้ก็คือเรือดำน้ำนะก็เอาใส่มาเพื่อทำลายล้างกัน
อืม
นับตั้งแต่ปีประมาณ สองพันห้าร้อยหก กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป กว่าจะจบอีกทีก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไอ้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาไม่ถึงเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนู่นเลยเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแค่สามปีเพราะว่าสงครามครั้งนี้น่าจะเป็นสงครามนิวเคลียร์มหาอำนาจในที่นี้
อ๋อ ช่วงหกห้าถึงหกเจ็ดอ่ะเป็นเหตุการณ์นี้ก่อน แล้วช่วงหลังหกเจ็ดก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นอาวุธชีวภาพอย่างเดียว
อื
ก็สุดแล้วแต่ว่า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 จะจริงเท็จขนาดไหนอันนี้ก็เล่ากันพอสนุกสนุกสังเขป
ม อ่ะหกห้าถึงหกเจ็ดมีอะไรบ้างคะอาจารย์ทอง
เพราะฉะนั้น มหาอำนาจครับใส่ยำใหญ่เอา ก็รู้แต่ว่ามหาอำนาจสองฝ่ายเอาอาวุธยัดใส่กันในที่นี้ผมเล่าผมเล่าให้ดูสนุกนะเอาอาวุธยัดใส่กันในที่นี้ก็หมายถึงว่า อันนี้คือเป็นคำพยากรณ์นะของพระอรหันต์นะอันนี้เป็นคำพยากรณ์แม้กระทั่งหลวงปู่ชื้นวัดญาณเสนท่านก็พูดว่าฉันเห็นภาพนิวเคลียร์แต่ท่านยังไม่ยังไม่สามารถพยาท่านไม่ได้พยากรณ์ปีไว้ ก็เหมือนกับหลวงพ่อ อะไรนะหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิม ท่านก็ไม่ได้พยากรณ์ปีไว้เพราะว่าไม่มีใครถามปีแต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยในปีสามสี่ ท่านบอกหลังจากนี้สามสิบปีปีนี้คือปีที่ยี่สิบเก้าผมรู้แค่นี้นะปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบเก้าน่าคิดว่า
พอหกห้าแล้วก็จะครบสามสิบปี
ถ้า ใช่สามสิบปีในเดือนตุลา ในเดือนตุลานะในเดือนตุลาแต่ว่าถ้าคิดแล้วอ่ะ
อืม
นับตั้งแต่หลังกลางปีไปเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ มนุษย์โลกจะลำบาก ก็ราวๆราวๆสักประมาณ
ใช่
พฤษภาพฤษภาไปจนถึงสิ้นปีสองพันห้าร้อย
อืม
ห้าสิบเจ็ด ได้หกสิบเจ็ด
หกสิบ
หกสิบเจ็ด
เจ็ดเออ อาจารย์ท็อปบอกว่าเราสนุกสนุกแต่ความจริงไม่สนุกเลยนะคะ
นะ ก็สุดแล้วแต่ว่าสัตว์โลกนั้นมีกรรมขนาดไหนนะ เอาตอนนี้ก็ไปหาหาเก็บวัตถุมงคลอะไรไปเรื่อยครับนะใครที่
อย่าไปเลยเอาเอาเฉพาะ
ไม่ไม่อาจารย์โอก็เล่าไปแล้วกันอาจารย์โอเล่าคือเก็บนี่ก็คือว่าเก็บวัตถุมงคลที่ทำให้กำลังใจเราดีเชื่อในพุทธคุณเชื่อในอำนาจในที่นี้ก็มีหลวงปู่ชื้นวัดยานเสนหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่สิมนะแล้วก็แม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธ
เอาบอกตรงๆเลยว่าพระของท่านกันนิวเคลียร์ได้
ใช่แล้วก็หลวงปู่คำพันธ์แห่งนครพนมนะหลวงปู่ดุลพุทธโมกถ้าเก็บได้ก็เก็บซะเพราะว่า
อืม เอาไว้ให้คอ แล้วอาราธนาทุกวัน
อืม
ออกไปข้างนอก
อืม
กันอะไรได้บ้างคะอาจารย์ท็อปบอก
การเอสมะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพทุกประเภท เราก็ไม่รู้นะว่าต่อไปยาจะถึงบ้านเราไหมยานะยาที่บินมาทั้งหลายบินมาส่งเราทุกทุกวันเนี่ยยาแพงๆทั้งหลายเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านเราไหมผมผมผมเล่าให้ฟังเฉยๆว่า
อืม
บางทีเนี่ยครูบาอาจารย์อ่ะสายกรรมฐานเตือนสิ่งใดไว้เราควร จำใส่ใจแล้วมานั่งคิดตาม ถามว่าทำไมเราต้องคิดตาม ที่เราต้องคิดตามก็เพราะว่า เราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเราเนี่ยจะทำวางตัวยังไงจะหา อะไรไว้เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในโลกเนี่ย ล้วนแต่อนิจจังเนี่ยคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟรวมกัน ความเป็นมหาอำนาจทั้งหลายเหล่านี้อาจารย์โอเล่า นะอาจารย์โอก็มีหางหมากคำข้าวนะเหรียญทำน้ำมนต์เหรียญยันเกราะเพชร นะมงกุฎเพชรนะห้อยก็ติดตัวเอาไว้นะเพื่อกันโควิดโดยตรงถามว่าโควิดเนี่ย
เนี่ยแหละพวกเนี้ยค่ะพระพวกเนี้ยจะ
อืม อืม
เอาบอกตรงๆนะจะแพงมากช่วงนั้นนะคะ
อืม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 
ถ้าเกิดว่าใครที่พอมีกำลังตอนนี้เก็บไว้น่ะเก็บไว้ได้นะก็เก็บไว้นะคะเพราะช่วงนั้นน่ะจะแพงมากเลยแล้วก็ถ้าใครไม่มีป้องกันตัวเนี่ยอันตรายมากเลยสำหรับสุขภาพ
คือ คือมีคนที่ผมเห็นไปปฏิบัติธรรมนะ สายสายเดียวกันเนี่ยแหละนะไปไปปฏิบัติธรรม
อืม
ผมบอกเขาว่าให้เก็บพระมั่งยังเขาบอกว่ามีแล้วมีแต่สมัยหลวงพ่ออย่างเงี้ยแล้วบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องมันไม่มีหรอกแต่ผมบอกนะหลายๆคนพูดกับผมว่าสงครามไม่มีจริงผมพูดคำเดียวนะ ถ้าสงครามไม่มีจริงแล้วทุกวันนี้ไอ้โควิด เนี่ยที่เป็นมาตั้งแต่หก หกสองเนี่ยมาจนถึงหกสี่ไอ้ที่เป็นมาตั้งแต่หกสามเนี่ย หกสอง หกสองมาถึงหกสี่เนี่ยมันคืออะไร จริงๆมันก็คืออาวุธชีวภาพเนี่ยแต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดเพราะมันคืออาวุธชีวภาพไหมแต่ผมกล้าพูดว่าเป็นอาวุธชีวภาพเพราะว่าผมติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดอ่ะพูดตรงๆเลยนะหลายๆคนเนี่ยบอกว่าผมอาจจะแบบบ้าก็ได้หรือว่าอาจจะแบบอ่านหนังสือมากเรื่องอะไรเงี้ยแต่ผมอ่ะคือคุณถ้าคุณอ่านหนังสือแล้วคุณจับใจความเป็นนะคุณจะรู้ทันทีว่าใจความในนั้นได้เขียนว่าอะไรมั่ง
อืม
อานนทะดูก่อนอานนท์นะระเบิด ฝนเหล็กจะตกจากอากาศฝนเหล็กนี่ก็คือนิวเคลียร์นะ แล้วมหาอำนาจเอาระเบิดใส่ท้องปลานะไปยิงถล่มกันในที่นี้นะ
อ้าว ฝนเหล็กกับฝนเหลืองอะไรพวกนี้เหมือนกันไหม
ไม่ต่างกันฝนเหลืองเป็นผง เป็นผงเอ่อรู้สึกว่าจะใช้ในสงครามเวียดนามแล้วก็พัฒนาทดสอบครั้งแรกที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เท่าที่พอรู้นะแล้วก็เอาไปใช้ที่สงครามเวียดนามแต่ว่าฝนเหล็กจะตกจากอากาศในที่นี้ก็คือนิวเคลียร์ระบบไฮโดรเจนซึ่งเป็นนิวเคลียร์
แล้ว แล้วฝนอะไรอ่ะที่ว่าตกลงมาแล้วมันจะทำให้ มนุษย์โลกเราแย่อ่ะ
ฝนเหลืองฝนเหลืองแล้วก็พวกสารพิษต่างๆเขาบอกว่าเออผมเคยไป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 นั่งอยู่ตรง มีวันหนึ่งผมไปฝึกฝึกปฏิบัติธรรมแล้วผมนั่งอยู่คนหนึ่งพี่พี่ถามหน่อยพี่หัดดูตรงนั้นไหมเขาบอกหัดดูเขาบอกว่ามหาอำนาจเนี่ย
อืม
จะเอาระเบิดเนี่ยยิงขึ้นบนอากาศระเบิดเนี่ยจะระเบิดบนชั้นบรรยากาศแล้วกระจายสารพิษไปทั่วโลกผมก็นั่งคิดในใจว่าไอสารพิษเนี่ยน่าจะมีอยู่จริงเพราะว่า ถ้าไม่มีอยู่จริงมันไม่มีโควิดแล้วโควิดรอบหนึ่งมาแล้วใช่ไหมโควิดรอบสองมาแล้วโควิดรอบสามแล้วและนี่เข้าสู่โควิดรอบสี่จนปัจจุบันนี้มีอะไรนะ
อืม โอไมครอน
เอ่อ โอไมครอนซึ่งโอไมครอนเนี่ย ซึ่งมันแปลกไหมว่าเชื้อต่างๆมันสามารถพัฒนาตัวเองได้เอาพูดตรงๆนะนะแปลกไหมว่าเชื้อต่างๆสามารถพัฒนาตัวเองได้ทั้งๆที่ว่าเราเนี่ยเป็นแค่เพียงผู้ผู้อะไร ผู้ที่ ได้ฟังได้ยินผมผมคืออะไรกันอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพุทธพยากรณ์หรือสิ่งที่เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยผมจะเอาใจจับความเพราะว่าทำไมต้องจำเอาใจจับความสวัสดีนะครับนะทำไมต้องเอาใจ
ค่ะสวัสดีค่ะตินตินนะคะ
ทำไมต้องเอาใจจับความเพราะว่าผมจะต้องฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นมั่งเมื่อก่อนหน้านี้ประมาณประมาณ หกเจ็ด ปีก่อนผมบอกว่าจะมีโรคระบาด ไปทั่วโลกก็มีอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าสรรพคุณเหรียญนี่อาจจะเกินจริงนะผมผมผมก็ฟังตอนนั้นเออเออเหรียญทำน้ำมนต์นะ
นี่เหรียญนี้ค่ะเหรียญนี้
อืมเหรียญทำน้ำมนต์
ตอนนี้ ราคาพอจับต้องได้นะรีบซื้อกันไว้นะคะเช่าเช่าบูชาไว้
ต่อไปข้างหน้า ผมผมเคยได้ยินนะกลางกลางกลางที่ ที่ทำสังฆทานนะนะหลวงพ่อองค์ที่ปกเสกเหรียญนี้บอกว่าเหรียญนี้จะแลกทองในอนาคตท่านเล่าให้ฟังเลยนะ
อืม
กี่บาทนั้นสุดแล้วแต่การตกลงท่านบอกงี้แต่แน่ๆว่าตกแลกทองแน่ก็ตอนนั้นผมยังนั่งคิดอยู่ในใจว่า เอ๊ สงครามใหญ่เนี่ยใกล้เข้ามาหรือยังตอนนี้ก็ตอนนี้ถ้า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 ใครดูข่าวต่างประเทศจะรู้ว่า
อืม
หลายสิ่งหลายอย่างนะมีการปรับฐานการขนกองบินต่างๆเนี่ยเข้าสู่เอเชียเข้าสู่ยุโรปนะยูเครนต่างๆเนี่ยถามว่าเพราะอะไร เพราะว่ามหาอำนาจทั้งหลายเนี่ยล้วนยักษ์นะยักษ์ทั้งหลายที่ถูกสาปเนี่ยจะตื่นขึ้นมาถามว่าตื่นขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อช่วงชิงดินแดนตัวเองคืนคิดว่าเป็นดินแดนของตัวเองนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในโลกเนี่ย มันเป็นพุทธประเพณีหลังกึ่งพุทธกาล เป็นการประกาศว่ามีผู้ใดมั่งที่จะสามารถป้องกันนะสิ่งเหล่านี้ได้นะ นะถามว่าทำไมตอนแรกผมผมก็ไม่รู้ผมผมก็มาจับใจความได้ว่ามีมีมีคนเล่าว่า เป็นพระนะบอกว่าหลังกึ่งพุทธกาลจะมีการฆ่ากันครั้งใหญ่การฆ่ากันครั้งใหญ่เนี่ยจะต้องตายกันครึ่งโลก ท่านบอกว่าจะประกาศความยิ่งใหญ่ของพุทธองค์ทันที
หมายหมายถึงปีหกห้าเนี่ยเหรอ
ใช่
หกห้าถึงหกเจ็ดใช่ไหม
ใช่จะต้อง
ที่แบบว่าฆ่ากันตายเยอะๆอืม
ใช่ฆ่ากันตายครึ่งโลกก็สมมุติว่าถ้ามีท่านบอกว่าตายอย่างละครึ่งท่านบอกว่าถ้ามี เจ็ดพัน ล้านก็อาจจะหายไปทั้งหมดเหลือ สามพันห้าร้อย ล้านอาจจะต้องตายไปครึ่งโลกท่านบอกงี้ แล้วก็ ประเทศใหญ่ๆอาจจะตายกันประมาณว่าหนึ่งในสามก่อนครั้งแรกเมื่อโดนตูมแรกพอโดนตูมต่อไปอาจจะตายครึ่งหนึ่งแต่แน่ๆว่าตายแน่นอนแต่
เมืองไทยจะตูมไหม
น่าจะโดนตามสนามบินมากกว่าโดนจรวดอย่างเดียวท่านท่านท่านได้พยากรณ์ว่าโดนจรวดตามสนามบิน
สนามบิน
สนามบินตรงไหนเป็นสนามบินที่นั่นโดนน่ะแค่นั้นแหละโดนจรวดอย่างเดียวลูกจรวดแต่ไม่โดนนิวเคลียร์แค่นั้นแหละ
แล้วมันจะระเบิดไหม
ก็ระเบิดสิอ่า
เมืองไทยอะนะ
ใช่ระเบิดแต่ระเบิดเป็นบางส่วนแต่บางบางบางส่วนที่ท่านบอกว่าโดนเราเราเหมือนสนามหญ้านะท่านเล่าให้ฟังแค่นี้แหละนะผมฟังจากในคลิปท่านก็บอกว่าเราเราพังน้อยแต่คนอื่นพังเยอะกว่าเราแต่ที่เราพังเราพังแค่ตัวสนามบินกับฐานบางอย่าง
อืม อ่ะคุณยลิโสตะเข้ามาฟัง
นะ ถามว่าเออทำไมอ่ะทำไมผมถึงได้มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่ามันเป็นการเตือนมันมีสัญญาณหลายๆอย่างที่เตือนกัน แล้วก็ผมไปฟังวงในมาว่าเขาบอกว่าประมาณเดือนห้าปีหน้าหลังเดือนห้าปีหน้าเอ้ยหลังประมาณครึ่งปีปีหน้าเป็นต้นไปจะเป็นอะไรที่เป็นของจริงยิ่งกว่านี้
หกห้า
หกห้า
ปีปีเอ่อครึ่งปีของปีหกห้า
ใช่ครึ่งปีหลังก็ประมาณห้าหกเดือนข้างหน้าแหละนะก็ท่านบอกว่า
อืม
บางสิ่ง ถึงเรารู้ เราไม่อาจแก้ไขได้ผมเคยได้ยินหลวงตามาพูดสิ่งหนึ่งขึ้นมาว่าพี่น้องทะเลาะกันไหมทะเลาะกัน เพราะอะไรเพราะว่ากรรมไงกรรมการไม่ฟังกันท่านพูดว่าแล้วเราสามารถหยุดเรื่องนี้ได้ไหมไม่มีใครหยุดได้ถามว่าทำไมไม่มีใครหยุดได้ เพราะมันคือกรรมเมื่อมันเป็นกรรมแล้วมันจึงหยุดไม่ได้ถามว่าหยุดไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่า กรรมเนี่ย เพื่อนผมนะไปเล่าให้คนอื่นฟังคนอื่นบอกเขาไม่มีใครเขาเชื่อถามว่าทำไมไม่มีใครเขาเชื่อเพราะว่า ก็บอกแล้วไงว่ากรรมมันบังตาเสร็จแล้วตอนหลังเขาก็เลยไม่ไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง
อืม
ผมจึงมาเล่าเป็นนิทานให้คนฟังว่าให้คิดตามว่า
เออ
ถ้าหากคุณเชื่อในพุทธคุณในอำนาจบารมีของพุทธเจ้า คุณก็หาของที่คุณเชื่อว่าสามารถกันนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีอาวุธชีวภาพเอาไว้แต่ถ้าคุณคิดว่า
มีอะไรบ้างอาจารย์ทอม
มี พุทธานุสติกรรมฐานซึ่งหลวงพ่อสิงห์ดำพูดนะพุทธานุสติกรรมฐานคือระลึกนึกถึงพุทธเจ้าเป็นอารมณ์
มีพระ
การระลึกนึกถึงพุทธเจ้านั้นถึงแม้ว่า เราไม่เคยสร้างบุญนะ แบบเทพบุตรองค์หนึ่ง ท่านเป็นพราหมณ์ปรากฏว่าท่านใกล้ตายนะพ่อไม่ยอมรักษานะขี้เหนียวเงินมากปรากฏว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เอ่อ ตอนที่ท่านตายเนี่ยท่านนึกถึงลำแสงที่พุทธเจ้าส่งมา ปรากฏว่าด้วยการนึกถึงแค่เพียงพระรูปพระโฉมพุทธเจ้าว่าเขาว่าว่าความเมตตาของพุทธเจ้านั้นมีมากบอกงี้มีมากสุดขนานับท่านจึง น้อมจิตนะคารวะพระพุทธเจ้าวาระสุดท้าย ขณะที่จิตนั้นจับลำแสงช่วงที่ตายก็ได้เกิดเป็นสวรรค์ชั้นยามาแม้ไม่ได้ใส่บาตรไม่ได้ทำอะไรเลยแต่นึกถึงพุทธเจ้าจึงได้ขึ้นไปอยู่ในชั้นยามา
อืม ป่วยตาย
ถามว่าใช่ป่วยตายแต่ถ้าหากผู้ที่นะ
นี่ไงกำลังจะบอกว่า ศรัทธาในพระเครื่องที่ช่วยทำให้อะไรนะคะ กัน
นิวเคลียร์เอสมะเร็งนิวเคลียร์กัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพทุกประเภทนะ
มีพระอะไรบ้างคะ
หางหมากคำข้าวแล้วก็เหรียญทำน้ำมนต์เหรียญยันเกาะเพชรสมเด็จองค์ปฐมพุทธเจ้านะทุกรุ่นทุกอย่างนะของสายวัดท่าซุงนะสายวัด หลวงปู่หนุนพุทธโมกพารามแล้วก็สายหลวงปู่ชื้นวัดยานเสนแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธนะแล้วก็หลวงปู่คำพันธ์นะหลวงพ่อหนุนนะแล้วก็หลวงปู่สิมนะแต่ละสายนี่มีกันได้จริงๆครับนะสายพระอาจารย์เล็กก็มีนะสายแล้วแต่สายของแต่ละคนนะแต่
ผู้ชื้นอืม พระอาจารย์เล็กที่วัด
ท่าขนุนนะ
อืม
ก็สุดๆแล้วทุกคนนั้นก็เก็บได้ไปหาเก็บเอานะเพราะว่า
ทำไมต้องเก็บคะ
ถ้าเกิดมาจริงอ่ะพุทธานุสติกรรมฐานถามว่าถามว่าทำไมต้องเก็บเพื่อป้องกันตัวเองนะ
อืม
หนึ่งเรานึกถึงพุทธเจ้าบารมีพุทธเจ้าจะลงคุมเทพเทวดาจะลงคุมนะทุกคนที่บูชาพระบอกงี้เพราะอะไรเพราะเพราะว่าแม้กระทั่งเทพเจ้าทั้งหลายเนี่ย ก็มีพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งมีพุทธเจ้าเป็นสรณะนะ
มันมันพิสูจน์อะไรได้หลายอย่างนะจริงๆแล้วเนี่ย
แม่ อืม
อาจารย์โอบอกคือตรงนี้เลยขอเป็นรีวิวให้ด้วยคือ เนี่ย
อืม
พระของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ
อืม
อาจารย์โอพกติดตัวตลอดเวลาออกไปข้างนอก
อืม
ตั้งแต่มีโควิดมาออกไปที่ไหนไม่เคยกลับบ้านมาแล้วเป็นโควิดอะไรเลย
อืม
ไม่เคยมีแบบหายใจไม่ออกไม่เคยเลย
อืม
จึงบอกได้ว่าเนี่ยค่ะซ่อนเอาไว้ก่อน
อืม
แต่ว่าจริงๆดีมากค่ะ คือเราพิสูจน์ได้ว่าเราไปแล้วเราปลอดภัยไง ไปห้างไปเดินตลาดไปอะไร
นั่น
ไม่เคยติด
เออ
อ่ะอันนี้บอกได้เลย อืม
บอกได้เลยเป็นจริงๆนะครับนะแล้วก็ที่เล่าให้ฟังเนี่ย เพื่อให้น้อมคิดตามว่า ถ้าหากว่าสิ่งที่ผมเตือนไว้ไม่มีใครฟังในในวันนี้นะในวันนี้ผมมาเตือนนะ ไม่มีใครฟังในอนาคตที่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหลายเหล่านั้นถ้าหากเกิดขึ้นถ้าหากเกิดขึ้นมาด้วยด้วยด้วยสภาวะที่เป็นจริง ก็ถือว่าเป็นกรรมของผู้ที่จากไปนะเพราะว่าสุดแล้วแต่วาสนาบางคนหาว่าผมบ้าบางคนหาว่าผมเพี้ยนแต่ผมอะเชื่อสิ่งหนึ่งผมเชื่อสายพุทธเจ้าแล้วผมเชื่ออะไรรู้ไหมผมเชื่ออภิญญาใหญ่อภิญญาใหญ่ก็คือผู้ที่จะมาช่วยมนุษย์สโลกทั่วไปนะ
แล้วอาจารย์ท็อปนี่ยังเผื่อแผ่ให้กับครอบครัวของอาจารย์โอ้ด้วยนะ
อืม
เนี่ยค่ะสองเหรียญเนี้ย
อืม
สองเหรียญเล็กเนี่ยสีทองเนี่ยค่ะแล้วก็เหรียญเศรษฐีอีกเหรียญหนึ่งมันจะมีเหรียญทำน้ำมนต์เหรียญยันเกาะเพชรเหรียญเศรษฐีเนี่ยสามองค์เนี้ยเลี่ยมห้อยติดกันเลี่ยมเลี่ยมเป็นพระเขาเลยเลี่ยม
เป็นพระชุดเป็นพระชุดเออ
เป็นชุด เนี่ยค่ะติดกันหมดเลยสามองค์
อืม
ให้คุณแม่ให้คุณพ่อของอาจารย์โอให้น้องสาวของอาจารย์โอแล้วก็น้องเขยอาจารย์โอด้วย
อืม
เขาก็โอ้โหไม่ไม่นึกนะคุณแม่เนี่ย กลับมาคราวนี้แหละเพิ่งเพิ่งเจอกันสามสี่วันที่ผ่านมาเห็นคุณแม่ยังห้อยอยู่ที่คอเลย
อืม
ห้อยเอาไว้ที่คอเลยเราบอกว่าคุณแม่ถ้าเกิดคุณแม่ไม่ชอบห้อยนะคุณแม่ใส่กระเป๋าก็ได้เวลาคุณแม่ออกไปไหนนะแล้วแบบอะไรเงี้ย โอ้คุณแม่ห้อยห้อยคอเลยอะเราแบบเราดีใจมากเลยอะที่แบบ
ดี
โอ้คุณแม่ก็ศรัทธา
อ่าอ่า
นะคะต้องขอบคุณอาจารย์ท็อปมากๆเลยนะคะ
เอาละครับนะก็สำหรับใครที่ต้องการตรวจองค์ตรวจเทพนะหรือซื้อหรือจะจะบูชาเหรียญทำน้ำมนต์เหรียญยันกรอบเพชร
ค่ะ
นะ ก็
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตอนนี้รับตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการแล้วนะคะแล้วก็จำหน่ายเทวรูปวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังและเศียรครูค่ะ
ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับสิ่งจำไว้นะ อีกไม่นาน กรรมจะเลือกคนอยู่บนโลก เมื่อกรรมเลือกคนอยู่บนโลกแล้วต่อไป คนจะหายไปครึ่งโลก เราต้องทำใจยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นคือวิบากกรรมจริงครับนะ บางที ถึงเราจะพูดสิ่งใดก็ตามบางคนเขาก็ว่าเราเพ้อเจ้อบางคนก็ว่าเราบ้า เขาบอกว่าสงครามไม่มีใช่ไม่มีจริงครับแต่ตอนนี้มองไม่เห็นแต่ตอนเห็นที่เราเห็นลำไรก็คือโควิดนะโควิดเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
สงครามก็มาแล้วนะตั้งแต่ปีหกสอง
อืม อืมอาวุธชีวภาพ
โควิดไง
อืม
โควิดสิบเก้าเนี่ยแหละเป็น
แต่ มีมีคนหลายคนบอกผมว่าอะไรรู้ไหม ยังไม่เห็นเลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมก็ตอนนี้ไงครับโควิดนะ
อาวุธชีวภาพ
เอ่อไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
อืม